สวัสดีค่ะ พบกับช่องจูนชาแนลนะจ๊ะ มื้อนี้เฮามาซื้อยำเพื่อนสาวอยู่ส้มตำยำนัวนะจ๊ะพี่น้อง ปกติจูนกะพักอยู่นำเพิ่นนั่นแหละค่ะ แต่มื้อนี้เฮาสิได้เข้าไปในหมู่บ้านที่จูนอยู่ ในบ้านที่จูนอยู่นะคะ ซื้อยำไปฝากเพิ่น บอกว่าน้าอยากยำซื้อมาฝากแหน่ว่าซั่น ก็เลยมาสั่งอันพ่อครัวบีดเฮ็ดให้ว่าเพิ่นอยากกินยำอีหยังแหน่ ว่าเอาตามใจหลานนั่นล่ะว่าซั่น ก็เลยว่าสิเข้าไปนะคะ <coughs> คิดฮอดกันบ่พี่น้อง บ่ได้ลงคลิปสองมื้อสามมื้อ ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ โอเคครับ ไปเจอกันอยู่บ้านนะคะ โอเคค่ะ เจอกันค่ะ พี่น้อง มื้อนี้มาซื้อยำ แต่บ่ได้มาเป็นเด็กเสิร์ฟ ได้มาซื้อยำ สิซื้อยำไปฝากน้องชายของแม่นะคะ ก็คือคุณน้านะคะ มื้อนี้เฮ็ดยำหยังให้เพิ่นแหน่บีด
ยำรวม แล้วก็ยำหมูทอดกรอบ
ค่ะ นะคะ สองอย่าง เพิ่นว่าเพิ่นอยากเอามาต้อนน้าแหน่ ก็เลยสิเข้าบ้านไปเยี่ยมเพิ่นนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่หมู่บ้านด่านเลยนะคะ บ้านของมาดามจูนเอง ที่มาดามจูนอยู่ ที่เพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อยๆนะคะ
ยำเด้อพี่น้อง
ยังบ่ทันปิดเด้อ ฝากร้านหน่อย ส้มตำยำนัว
ยำนัวครับ
ครับ
ข้างโรงเรียนสมนึก
ตรงข้างโรงเรียนสมนึกนะคะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านของจูนเองนะคะ เดี๋ยวสิได้ไปเยี่ยมเพิ่น แล้วก็สิได้พูดคุยนำเพิ่นว่า ภูมิใจบ่ที่หลานประสบความสำเร็จอย่างหลายๆอย่างนะคะ โอเค เราเจอกันที่บ้านนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ พี่น้อง เราก็เดินทางมาฮอดบ้านน้านะคะ น้องชายสุดท้องของคุณแม่ของจูนเองนะคะ เดี๋ยวเราสิเข้าไปในบ้านกันเลยนะคะ อาจจะมืดเล็กน้อยนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเราเจอกันที่ในบ้านเลยนะคะ ว่าเพิ่นอยู่นำไผแหน่ มืดนิดหน่อย เจอกันจ้า จ๊ะเอ๋ มาฮอดแล้วนะคะพี่น้อง มานี่ล่ะ ตุ้มโฮม อันนี้เป็นน้า อันนี้เป็นน้องชายของแม่ อันนี้เป็นแฟนเพิ่น อันนี้เป็นอันแม่อีกผู้หนึ่งนี่ล่ะ สิอยู่ข้างบ้านกันนี่ล่ะ นี่หลานคนที่เคยถ่ายคลิปให้นะคะ ขอบคุณเด้อ มันถ่ายให้มันได้ 17,000 ได้ 17,000 นะคะ คลิปตัวนั้นที่ออกมาจากที่มาเยี่ยมบ้านนะคะ
จะบอกได้ตอนโลคนไก่
บ่ ไปถ่ายอยู่เฮือน เขาเจ้าอยากเห็นอยู่เฮือน อันนี้ก็เป็นหมู่ อันนี้ก็เป็นญาติกันเบิด ญาติกันเบิดเลยล่ะค่ะพี่น้อง ตุ้มโฮมยามแลงกันนะคะ ซื้อยำมาให้เพิ่น อันนี้ยำหมูกรอบเด้อ เฮ็ดมาให้เพิ่นนั่นล่ะ บ่ได้ซื้อดอก ขอบคุณเอฟซีสุผู้สุคน ที่โอนเงินมาให้เด้อ ซื้อยำเด้อ บ่บอกชื่อดอก เพิ่นก็อาจจะฮู้อยู่ เพิ่นเข้าไปเบิ่งคลิปทุกมื้อนะคะ ดำนิดนึง มืดนิดนึงนะคะ ดีใจอยู่บอกหลานมาหา
ดีใจ
บ่ได้มาจักเดือนเนอะ บ่ได้มาจักเดือนเนอะเวลา
จะลืมข้าวเลย
บ่ได้มาแบบโดน หัวงอกแล้วพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะนี่หัวงอกแล้วแต่ก่อนจูนก็นอนอยู่นี่ค่ะนอนอยู่นี่ นอนอยู่นี่พ่อไปแข่งกีฬาพ่อไปสอบวอลเลย์อีหยังแล้วก็คือแบบว่าบ่ได้ค่อยได้กลับมา แล้วก็ไปเฮ็ดงานอยู่ร้านยำนะคะพี่น้อง โอ้ย ข่อยคือดำนะวะ แม่อับดำมันมืดแต่ก็เหลียวเห็นอยู่เนาะเหลียวเห็นอยู่ดอกเนาะเอามาใกล้ๆสั่นเอามาใกล้ๆมอดมานั่งพี่ โอเค น้ำมนต์นะจ๊ะ น้ำมนต์กินข้าวแรงน้ำเพิ่นเด้อมาเด้อมากินข้าวแรงน้ำกันอีหยังนี่
ชิ้นใหญ่มากเลยแกง
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
เดี๋ยวจะไปหาพอที่ล่ะ
อันนี้อีหยังนี่
แกงไก่ใส่ฟัก
อุ้ยอยากกินหมกฟัก
อย่าไปอีกเอามาถึงย่
มาเด้อมาเด้ออยู่หลังเฮือนอยู่หลังเฮือน
มันอันเดียวกันหมด
ำอันนี้เป็นหมู
คนละอย่าง
เผ็ดมาก
อันนี้เป็นทะเล
มาเอามา
มามา ไอจิมกับมาได้มื้อนี้ บอกคิดว่าฝันว่าไอจิมสิมามื้อนี้
เขารู้ด้วยกันด้วยเหรอ
บ่พี่น้องกันนี่ล่ะ บอกเขาเจ้าฟัง เขาเจ้าก็สิบ้ามีความสุขกันคักเนาะเขาเจ้าก็สิบ้านะ
อันเดียวกันอยู่กับอันไอ้
ยุย
เออข้ากันเบิ่งอยู่
แม่น
เผ็ดมาก
อันเดียวกัน อาจสิบ่เห็นหน้า อาจสิบ่เห็นหน้านะหมูนะคะอันนี้นะฮอตอันนี้นะหมูอันนี้ ยะเวลาอันนี้ไอจิมนะคะ เฮ้ย นี่ด่านเนี่ยมาแรงกินฮอดบ้านเฮาเด้พวกยุงเทพคือสิบากินฮอดเนาะ ได้กินข้าวน้ำกันแบบสิหลายๆเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าแต่มื้อนี้ไปเฮ็ดหยังมานะฮอด
เก็บมัน
ไปเก็บมันโทรมาหาว่าไปเก็บมัน ก็บ่ได้เขามาแต่มื้อคืนเขามาอยู่หลานบ่อยู่ จักนาทีเหรอวะ
หลายค่ารอ
หลานข้ารอ มาเด้อกินข้าวแรงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
น้องออนเผ็ดมากเลยลูก
ขอบคุณ FC สุภูสุคนที่เป็นแรงผลักดันให้จูนเฮ็ดคลิปต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 35 เอ้ย 34 นะคะ ขอบคุณและการเปิดสั่งรายได้ได้แล้วนะคะ เปิดสั่งรายได้ได้แล้ว เดี๋ยวเงินเดือนสิเข้าวันที่ 16 เดือนหน้านะคะ
บังไฟน้องบัง
แล้วบางไฟไง
ขอบคุณมิตรพูหนาขาวขาวๆเบิร์นอยู่
จัดมุม
หัวขาว
จัดมุมบังไฟ
ขาวเลยค่ะ ขาวตรงหัวเลยค่ะ
ปกติเพิ่นสิบีบกระปุน อยู่โรงกระปุน บัดนี้ถามมาถามเพิ่นเมื่อคืนนี่ว่าได้บีบกระปุนบ่ ไปกันไปเก็บมันพอพา
เผ็ดมากเลยอ่ะ
เห็นบอก ไปเก็บมันเหี้ยว่าสั่น ไปเก็บมันเหี้ย
อันนั้นดิฟแค่ปูป่ะ
แมนอันอื่นลวกเบิด
เอานี่ไปโน้นนี่เอาน้ำตรงนี้มั่งเปลี่ยนกันมั่งสิเป็นตำแหน่งมั่งสิอ่ะ
อันนี้ หมู นัวอยู่บ่
เป็นตำแหน่งมั่งอ่ะเอานี่ไป
เย็นสั่นเนี่ย
ใช่ นัวอยู่
มาเอิ่นหาเพิ่นนึกว่าเพิ่นบ่อยู่เฮือนเมื่อกี้นี่พี่น้อง
แต่ว่าเผ็ดจัด มันอยู่ในคนละข้องข้างอยู่
ภูมิใจอยู่บ่มีหลานเป็นกระเทย ภูมิใจอยู่บ่
ก็เสียอะไรกระทบกับทุกคนเนาะ
นั่นนะ
อย่างอ่ะ
เนี่ยนะ
กระเด็น เอ๊ะ
ปกติก็นอนอยู่นี่2 เดือน3 เดือน พอมีงานอะไรกะบ่ได้เข้ามานะจ๊ะนะจ๊ะ
เออ
อันนี้แซ่บบ่ อืมแซ่บเอ้า
อยู่ใน
ไม่มีขันเหรอ
อยู่ในถังกันน่ะอยู่ในถังกันละ
ไม่ใช่เปิดกล้องเปิดกล้องเปิดกล้อง
ฮะ
เปิดก๊อก
อยู่หลังบ้านอุ้ยพี่น้องเห็นบ่เอียงนี่
ดักแด้
จากแด้
ดักแด้
แกงหน่อไม้โชว์ไปอีกที
อันนี้ไปให้ฮอตเลย
แกงหน่อไม้
เดี๋ยวมาลองกินก่อนให้
แกงไก่ใส่ฟัก
แกงหน่อไม้
มาลองกินเนี่ย
ให้ฮอตลองกินแน่มาค่ะ
ร้าน
มาบ่เคยอันนี้
ก็แย่งกิน
แต่ว่ามันก็บ่กล้ากิน
ปกติสิหลายกว่านี้ นะปกติสิหลายกว่านี้ จุ่มเบิดจุ่มนี่ปกติสิหลายกว่านี้เงื่อนอีหลีน่ะอยู่คุมใต้เงื่อนนั่นมาอยู่น้ำหน้านี่ก็คืออยู่หมู่ซี นะจ๊ะ อีหมอนมึงยังไม่แงกกูหลาย
เอา
กูฮอด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้ออีกอย่างหนึ่งนะผู้นี้บ่ได้เฮ็ดหยังแต่ก่อนมันอัดหมองไฟ เคยเห็นฐานหมองไฟเนาะที่เขาไปถ่ายเนาะหมอเนาะ
ใครอยากได้แบบไม่ติดต่อย
เฮ็ดหมองไฟเฮ็ดทุกอย่างดีดพินเฮ็ดทุกอย่าง
บ่กล้ากินเลยปูดิบ
นะจ๊ะ
เป็นหยัง
ตระกูลนี้เฮ็ดเป็นทุกอย่าง
บ่กล้า
มันบ่ได้นี่ล่ะมันบ่ได้เรียนหยังนี่ล่ะ
มันอย่ามันหลุย
โอ้ย
นี่ล่ะเบิ่งหัวงอกแล้วจะจักปีขึ้นนะวัด
51
51
เป็นสักเดียว
ถ้าแม่กับประมาณยายสั้นกับประมาณ
60
โบ55 6 ปีบ่
เกือบเจ็ดเกือบ60
อย่าเด้อยืมนะเด้อ
57อุ้ยเราคือสิตายบ่เมียนแม่ข่อยตาย47
เฮ็ดนะ
แม่ข่อยตายอายุ47 ปี
เฮ็ด
แม่ข่อยตายหนึ่งประมาณ6 ปีแล้ว
พ่ออีปุ๋ยตาย47
เนาะ47เนาะ
อืม
บ่ถึง10
แปดนี่ล่ะแปดหรือเก้านี่ล่ะ
8 8 ปี
48แล้วกันก็คนนี้17ก็ตายพ่ออีปุ๋ย
อัน วันที่56 50ก็ประมาณนี้
ว่า พ่อกินใช่ปะ
แมน ลูกทั้งหมดลูกอีแม่มีทั้งหมด12คนบ่
โลนึง
โหลหนึ่งพี่น้อง
กับ12 คนเลยอะ
12คน โหลหนึ่ง
โลนึง
ผู้สุดท้องเพิ่งตายเพิ่งเสียไป
มันบ่กล้ากินเลยพอกินมันบ่กล้ากินดิบ
ผู้สุดท้อง
อุ้ยมันบ่ได้เรียนนี่ล่ะ
กะกับกายผู้นี้เป็นคนสุดท้องหมู่บ่บัดนี้ นางฮอยเป็นคนสุดท้องหมู่แม่นบ่ เออ
เพราะว่าร่างกายว่าเนี่ย
แม่นบ่ เออ นะคะเออฝากบอกบุญนะแม่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากสมทบทุนบุญเด้อวันที่10 11เฮาเฮ็ดกฐินนะคะ <coughs> กฐินบ่
วันที่11บอกผม
<coughs> 10 11บอกบุญเลยอ่ะบอกบุญตรงนี้ล่ะ
อ้าว ต้นถั่วมันจะมาเลี้ยง
10 11ตุลาคมณวัดสุมังคลารามบ้านด่านนะคะก็คืออ้ายใหญ่ของแม่ก็คือเป็นเจ้าอาวาสอยู่
บุญกฐินเฮ็ดอีหยัง
หมู่บ้านนี้นะคะ
บุญกฐินมีจัดงานอยู่บ่
ผู้ใดอยากสมทบทุนเดี๋ยวจูนสิโพสต์ลงใน Facebook และจูนสิขึ้นแฮชแท็กไว้ให้ว่าเลขที่บัญชีอยู่นี่ผู้ใดอยากทำบุญน้ำนะคะแล้วแต่ศรัทธานะคะพี่น้อง เฮาบ่ได้บังคับ ผู้ใดเฮ็ดหลายก็ได้หลายผู้ใดเฮ็ดหน่อยก็ได้หน่อย แล้วแต่บุญนะคะ
เอ็ดได้ที่บ่เอาไปลองที่
ถ้าพี่แกล้งบุกขึ้นนี่มัน
เอาเจ้าหน้าที่เอาแล้วจะ15 นาทีก็ได้ ไหนมาเยี่ยมมาเอ่ยมันก็มีความสุขจังซี่ล่ะพี่น้อง
จิมมี่เอาข้าวโพดมาให้กินนะ
อ่ะ
ผู้ใด
เอาข้าวโพดมา
กลับมาบ้านก็คือสิเป็นคือจังจูนเนาะพี่น้องเนาะ มาตุ่มมาโฮมกันนะพี่น้อง
โต๊ะหมุนนะโต๊ะหมุน
เผ็ดมากเลย
ยำข้าวโพดจะบ่เผ็ดแห้ง
มี FC บอกว่าอยากเห็นเฮือนที่จูนอยู่นั่นอยู่ปัจจุบันนั่นแต่เฮือนหลังนี้แหละค่ะที่ทายเขามาที่แรก บ้านหลังนี้แหละ อ้วนนิดหน่อยเด้อ66ล่ะ
แม่นี่อ้วนขึ้นดิ
66กิโล
พอดีงาม เงาะกว่าพอดี
กำลังกายก็บ่ได้ออก กินแตะหมู
มันหวานแล้วมันกับเผ็ดเนาะ
มันสิบีบกระปุ้นมือได้บ่นี่
บีบบักนาวซะอีกพอดีบ่ล่ะเนี่ย
ไม่
แล้วเวียก
มันมีบักนาวเป็นตอนอยู่น่ะ
ปลูกมันแล้ว
พอแล้ว
แล้วก็สิ่งที่เพิ่นฮักที่สุดก็คือนกเขา เพิ่นว่าเพิ่นอยากเฮ็ดคลิปนกเขาเพิ่นว่า สิเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ดอก ไปต่อนกบ่ เขาเจ้าอยากเห็นข่อยใส่เบ็ดไหม
อ๋อ เจ้าก็บ่ไปต่อนอกร่องเบิ่งให้คลิปลงอ่ะ
โอ้โห เบิ่งเจ้าก็เลี้ยงข่อยไปปีนกกใหม่แล้วนะ
เจ้าก็ไปกับหน้าเจ้าที่ละเอาเฮ็ดคลิปเนาะ
บ่ได้ปีนคือมันก็บ่ได้ปีน เอาละ เขาใส่คอก็
อีหลี
คนมากหลายอยู่
อืม
ตอนก
แม่น ก็ลองเบิ่งอ่ะ
มี FC พิมพ์ของมาบอกว่า เอออยากเห็นข่อยกระเทยต่อนกว่า
กระเทยต่อนก
มันมาบ่เคยตอนนก
เพิ่นอยากเห็น
โอ้ยนกต่อมาตอนก
ข่อยไปใส่เบ็ดไปใส่มอง
นกต่อมาต่อนก
แต่ก็บ่ไปลองเบิ่ง
เอาใส่ขวดอันนั้นหมด
เดี๋ยวสิมีคลิปลงเรื่อยๆคลิปลงเรื่อยๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ
เอาจังซี่ จะ ถ้าเจ้าสิต่อนกจะต้องไปน้ำไอ้ไปใส่เบ็ดต้องไปน้ำพอกินถ้าไปต่อนกไปกับไอ้ฮอด
คุณแนะนำข่อยแล้วพี่น้องเจ้าก็เบิ่งแล้ว
เสียเอาเบ็ดก็บ่เสียเอาเบ็ดป่า
ฮะได้เบิด
เบ็ดกบ
อ๋อ
ได้เบิด
เพราะว่าทั้งคุณมีเบ็ดทั้งผีบ่มีเบ็ดนี่
เฮ็ดปวกว่าสิไปกินน้ำเขาก็บ่ค่อยได้ดอกพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าแย่งกันเอาอยู่ว่าซั่นปันว่าตลาด
เจ็บขา เจ็บขาปะ
ชีวิตข่อยก็สิได้ซื้อกินนั่นล่ะ ยิ้มแล้วบ่แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
อร่อยเสีย
แม่นบ่
แต่ว่าเอ้ย
แต่กินยำมันต้องกินเผ็ดๆมันจังสิสวง
ตอนนั้นพริกถืออยู่ถ้ามันพริกแห้ง
อยู่หนาสมนึกแม่นบ่
แม่น
เดี๋ยวผมวิ่งมาก่อน
ตรงไหน
ขอบคุณร้านส้มตำยำนัวร้าน
เมื่อหรอบ่
ขอบคุณร้านส้มตำยำนัวณเลิงนกทานะจ๊ะตรงข้ามกับ
โอ้
โรงเรียนสมนึกนะจ๊ะ
วิ่งซื้อร้านนี้ว่าจักหมู่บ้านนี่
ราคาเป็นกันเองพี่น้อง
กูเห็นแต่ถุงถิ่มอยู่ในกระสอบ
แล้วก็ฝากหน้าฝากทุกคนนะคะมื้อนี้มากินข้าวแรงน้ำเพลิน
แม่ มอเห็นรถมาส่งมันอยู่
กินข้าวแลงน้ำเพลิน
จาก
กล้องแบบนี้ล่ะอยู่ในกระสอบนะ
ก็ว่าบ้านถ้ามันมีสองร้านเด้ล่ะ มีร้านนี้ก็ร้าน
ห้าสิบเอ้ยนั่นร้านข้าวเจ้า
เออ
แต่ร้านเฮาก็คือที่หนึ่งแล้ว แค่นั้น เฮ็ดเองกินเองนักเลงพอแสบนำ
ไม่กินไม่เป็น
หมอจะกินหยัง
มอง
ไอ้กินกินเนี่ย
มองอยากมาเป็นมิน
กู
ตาย เพลงลองแห้งเด้อเพื่อสิบ่เห็นเพลงเขา ลองเพลง
หนูเอาเสียงลงหน่อยลูกมา
เขาเอิ้นลิขสิทธิ์เขา อ๋อตายกระขากมองนี่
เอาเสียงลงอีก
ปิดเลยก็ได้ลูก แป๊บเดียวแป๊บเดียวสิปิดคลิปแล้ว
เพราะว่าน้องก็เบิ่ง
โอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวเขาสิไปแล้ว เดี๋ยวกะสิอิ่มแล้วพักกันสิแยกย้ายแตกวงวันนี้ แตกวงไปหาอาบน้ำอาบท่าฮ้อนคักเอาแบบคักทั้งเพจทั้งเอา
กดกูเนี่ย
ฝากนะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับครอบครัวเราด้วยนะจ๊ะ ครอบครัวจูน Channel นะจ๊ะ ฝากขอบคุณพี่น้อง FC สุภูสุขคนที่เป็นแรงผลักดันในเฮ็ดคลิปมั่นในมือนี่นะคะ ขอบคุณที่ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ฮักพวกฮักหน่อยๆแต่ฮักโดนๆเด้อพี่น้องเด้อ รักน้อยๆแต่รักนานๆ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ทั้ง Facebook Juneohlanla นะจ๊ะ เพจก็จะเป็นมาดามจูนสายลุย แล้วก็ช่อง YouTube ก็จะเป็นจูน Channel นะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย
คือหลายห้างเด้อ ซับสไครเป็นแบบใดอยากหูนี่